ต่อไปเป็นอเห ตุกะ
กิริยา
กิริยาจิตเท่าไหร่ฮะ
สาม
สามนี้ก็คือ ปัญจ ทวารา วัชนะ จิตหนึ่ง แล้วก็มีมโนใช่ไหมฮะ
มโน
มโน ทวา รา วัชนะจิตหนึ่ง ใช่ไหมฮะ มีหะ
สิตุ
สิ ตุปาทะฮะตุปาทะ จิตอีกหนึ่ง นี่มีสามดวงอเห ที่เป็นกิริยาจิตมีสามดวง สังเกตนะฮะแถวหนึ่งกับแถวสองเป็นวิบากแถวที่สามเป็นกิริยา เนี่ยค่ะนี่คืออเหตุกจิตทั้งหมดมี18ดวง ชื่อตรงนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ปัญจ มโน นะฮะปัญจ มโน แล้วก็มีคำว่าทวารเหมือนกันใช่ไหมคะ ทวารทวาราวัชนะมีเหมือนกันเลยเนี่ย ทวาราวัชนะจิต ก็คือทวาร บวกอาวัชนะจิตนะ ทวารทวารแปลว่าประตูนั่นแหละค่ะ บวก อา วัชนะนะก็คือการพิจารณา ตัวทวารเนี่ยแปลว่าประตูนี่นะตัวนี้นะ ตัวนี้แปลว่าพิจารณา สภาพเรียกว่าจิตเนี่ยเป็นตัวที่พิจารณา อารมณ์ทางทวารห้า จิตที่พิจารณาทางมโนทวาร อันนี้ห้าปัญจคือห้า นี่นะฮะ มโนนี่ก็คือทางใจใช่ไหมคะ จิตที่พิจารณาอารมณ์ทางใจ จิตที่พิจารณาอารมณ์ทางปัญจทวาร ปัญจก็คือจักขุทวาร โสตทวารคานะทวารชิวหาทวารกายทวาร นะอันนี้เดี๋ยวเราไปเรียนในชั้น หน้า <laughs> เอาต้องเข็นชั้นนี้ให้ได้กัน <laughs> มันเข็นมาถึงตรงนี้แล้วต้องเข็นต่อนะ <laughs> นะอันนี้ก็คือในส่วนของทวารมีห้าก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนะแล้วก็ใจต้องแยกกันชื่อแยกกันออกมา ก็คือหกทวารเนี้ยแยกกันออกมามีอันนี้ห้าชื่อชื่อว่าจักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวาร มโนทวาร ใจ นะ อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือจิตที่ชื่อว่าอเหตุกจิตมี18ใน18ดวงนี้เราก็มาดูว่ามีเจตสิกเข้าไปประกอบแต่ละอย่างนะแต่ละกลุ่มเท่าไหร่ ในทวิปัญจวิญญาณจิต10เนี่ยมีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่7อย่างเรียกว่าสัพพะจิตตะสาธารณะเจตสิก7จำได้นะคะ สัมปติชนะจิตอันนี้นี่มี2ใช่ไหมคะนี่2ใช่ไหม มีอกุศลอันหนึ่ง มีกุศลอันหนึ่งนะคะสัมปติชนะจิต2มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่10นี่ยังอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ สันติรณะ จิต อันนี้ ว่าโดยนั่น3เลยนะสันติรณจิต3เลย เนี่ยค่ะ3คือตามนี้เลย นะฮะ แยกเป็นอุเบกขา กับโสมนัส ถ้าเป็นอุเบกขามีเจตสิกประกอบ10ถ้าเป็นโสมนัสมีเจตสิกประกอบ11เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนปัญจทวาราวัชนะจิต1ตัวนี้มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่เท่าไหร่ฮะ10ไหม เจ10เห็นไหมฮะ10นะ10นี้เราต้องเว้นค่ะ มีเว้นอะไรมั่งเนี่ยนะ อัญญะมีทั้งหมด13อัญญะนะ มี13ถ้าเข้ามาได้แค่10ต้องเว้น วิริยะ ปีติ ฉันทะนี่ค่ะตัวเว้นของเขา ส่วนตัวนี้11เนี่ยเว้น
อืม
วิริยะกับฉันทะ
เป็นอุเบกขาใช่ไหม
ใช่ค่ะเบกขา ตัวนี้เป็นโสมนัสสองดวงนี้สันติสองดวงนี้เป็นอุเบกขาสันติดวงนี้เป็นโสมนัส นะ ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง ดวงนี้นะคะ ตรงนี้นะ มีเจตสิกเข้าเต็มที่10ดวง10ดวงเว้น วิริยะเว้นอธิโมก เอ้ยขออภัยค่ะ เว้นวิริยะค่ะขออภัย เว้นวิริยะปีติเหมือนกันแล้วก็ฉันทะเหมือนกัน ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง ส่วนมโนทวาราวัชนะจิตหนึ่งมีเจ J11 ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ J11 ใน J11 นี้ เว้นปิติ กับฉันทะเพราะว่าจิตเขาเป็นอุเบกขาใช่ไหมคะ เห็นไหมสีน้ำเงิน ดวงจิตเป็นสีน้ำเงินเว้นปิติกับอุเบกขา แต่หาสีตุปทะจิตหนึ่งเป็นโสมนัสนะ ดวงจิตเป็นสีแดงนะคะเป็นโสมนัส เจประกอบเต็มที่12อันนี้เว้นแค่ฉันทะ ว่าโดยอเห18โดยรวม มีเจเข้าเต็มที่12เว้นฉันทะ ถ้าเป็นอย่างนี้นี่มันมาจากอัญญะนะคะ เนี่ยเป็นตัวอัญญะอัญญะ12เว้นฉันทะ อัญญะ12เว้นฉันทะ อเห18นะ ว่าโดยรวม นะ18ดวงนี้มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่12คืออัญญสมานะเจตสิก12เว้นฉันทะ แค่นั้นเองค่ะ จำง่ายมากอเห18เนี่ยมีแต่อัญญะเข้า มีแต่อัญญะเข้าร่วมมีเจตสิก เจตสิกกลุ่มอัญญะ เข้าได้แค่กลุ่มเดียวแต่มาไม่หมดด้วยเว้นฉันทะไปหนึ่งแค่นั้นเอง ของเขาเต็ม13ทีนี้ว่าถ้าแยกออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม แล้วก็จำให้ได้ว่า10ดวงแรกนั้นน่ะมีแค่เลข7 7ก็คือสัพพะ7สัพพะจิตตะสาธารณะเจตสิก7แค่นั้นเองค่ะ แล้วอีก5ดวงจำเลข10ให้ได้ เขาจะเว้นเท่ากัน อัญญะมาแค่10ก็คือเว้นวิริยะ ปิติฉันทะ
เพราะเฉยๆ
ค่ะพวกเฉยๆเว้นวิริยะเว้นปิติเพราะพวกเฉยๆนี่มันเป็นอุเบกขาปิติเข้าไม่ได้ต้องเอาออกฉันทะถูกเว้นอยู่แล้วใช่ไหมคะฉันทะถูกเว้นอยู่แล้วเว้นทุกที่เลยนะถ้าสังเกตอะเนี่ยค่ะฉันทะถูกเว้นทุกที่เลย เนี่ยอัน7เนี่ยก็ไม่มีฉันทะอยู่แล้วสับ7ไม่เกี่ยวกับฉันทะเลยฉันทะมาไม่ได้ อันนี้ก็เว้นฉันทะ10เนี่ยนะคะ10เว้นฉันทะเห็นไหมคะ11เว้นฉันทะ นี่ค่ะอันนี้ก็10นี้ก็เว้นฉันทะ
เว้นฉันทะ
เห็นไหมคะ11นี้ก็เว้นฉันทะเห็นไหม
เว้นฉันทะเพราะ
หาสี่เว้นฉันทะเหมือนกันความปรารถนาจิตพวกนี้ไม่ต้องใช้ความปรารถนาค่ะ เพราะมันเป็นวิบากกิริยาไม่ใช่กุศลอกุศลนะ จิตอกุศลจิตกุศลอกุศลถึงมีความปรารถนาใช้ปรารถนาใช้ฉันทะเข้าไปประกอบ
ไอ้นี่ไม่ปรารถนาก็ต้องเห็น
คือมันเห็นด้วยเหตุ
ถ้ามันเห็นด้วย
เห็นด้วยเหตุปัจจัย
เหตุปัจจัยที่มีจักขุวิญญาณ
ที่มีตา ดี มีตาดีก่อนค่ะคุณลุงคะ คือตาเนี่ยไม่บอด
จักขุวิญญาณ
มีตาดีคือตาไม่บอดมีจักขุวิญญาณเข้าไปอาศัยได้
ไม่จำเป็นต้องมีฉันทะก็ต้องเห็น
เห็นค่ะยังไงถ้า
ยังไงก็ต้องเห็น
ตา ดีลืมตามาเห็นเลย
ก็ไม่มีฉันทะ
ไม่ต้อง
ไม่ไม่มีฉันทะ
ใช่ค่ะไม่ต้องมีความปรารถนาในการดู
ไม่ต้อง มีความปรารถนา
ความปรารถนาเกิดที่หัวใจความปรารถนาจะต้องเป็นบุญเป็นบาปเกิดอยู่ในนี้อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ในส่วนของจิตของพระอรหันต์ก็มีความปรารถนาในส่วนของมหากริยาจิต มหากริยาจิตนะในจิตอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าอเหที่เป็น อเหที่เป็นตัวกิริยาตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีฉันทะ จิตของพระอรหันต์ก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันแต่ตัวเนี้ยไม่ต้องมีฉันทะเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องอเหตุกจิตนะจิตที่ไม่ต้องมีความพยายามไม่ต้องมีความ
ปรารถนา
อะไรมากไม่ต้องมีความปรารถนามากแต่ความพยายามก็มีบางจุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ทั้งหมดในอเห18นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วได้ยินก็ไม่ต้องปรารถนาได้ยินเนี่ยเสียงมาก็ได้ยินเลย กลิ่นมาก็ได้กลิ่นเลยใช่ไหมคะ
ถ้าปรารถนาอยู่
มันอย่างฉันทะ
ความปรารถนาอยู่ที่หัวใจเพราะมันเมื่อมันกระทบแล้วเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยความปรารถนาจะเกิดที่หัวใจเนี่ยมันจะเข้ามาที่หัวใจ เข้ามาที่หัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เนี่ยคุณลุงถามว่า เพราะอะไรจึงเว้นฉันทะ เนี่ยคือคำตอบนะคะเล็กๆน้อยๆคงจะมีคำตอบมากกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวไปเจอที่ไหนเดี๋ยวเอามาคุยกันอีก
แต่ว่า
ถ้าใครรู้ก็มาบอกกันด้วยนะคะ
พอกระทบวิญญาณจักขุวิญญาณกระทบรูป แล้วเกิดความฉันทะก็ได้
การเห็น
มันเกิดฉันทะก็ได้เกิดที่ใจ
คืออย่างนี้นะคุณลุงคะ ตาเห็นรูปนะตาเนี่ยเห็นรูปละทีนี้ ในตรงตาเนี่ยไม่มีฉันทะ
ได้
เว้นฉันทะก่อนนะตรงตานี่ไม่มีฉันทะนะ
ฉันใจ อ๋อ
รูปนี้ก็ไม่มีฉันทะอยู่แล้วรูปนะทีนี้มันเลยเข้าไปในหัวใจ
อ่าฮะ นะครับ
ฉันทะอยู่ในหัวใจ ฉันทะอยู่ในนี้ ในนี้เนี่ย
อ๋อมันข้ามไปแล้ว